สบายดีพ่อแม่พี่น้องและทุกคนที่ได้เบิ่งได้รับชมคลิปนี้ และแล้วนี่ก็คือเรื่องสลดใจอีก ซึ่งเพิ่นก็คือเอื้อยของข้าพเจ้าเอง ซึ่งเป็นครอบครัวที่ทุกข์ยาก ขาดเขินเงินคำ และนี่ก็คือลูกชายกกของเอื้อย อันนี้ก็คือบรรดาญาติพี่น้องที่มาร่วมส่งศพในมื้อนี้ หนทางก็จะยากแหน่หน่อยหนึ่งก็คือการเอาโลงหรือขอนขึ้นเรือ และนี่ก็คือขุมที่จะมาเอาโลงหรือขอนลงหลุม สภาพบรรยากาศของการขุด และแล้วก็สำเร็จไปด้วยดี ขอขอบใจนำญาติพี่น้องที่ฮักแพงและบ่ถิ้มกัน ร่วมไม้ร่วมมือกันคนละเล็กคนละน้อย ถ้าบ่มีญาติพี่น้อง งานนี้ก็คือสิบ่สำเร็จไปด้วยดี ขอขอบอกขอบใจนำญาติพี่น้องเด้อ